สวัสดีครับ วันนี้ผมซินนะครับ พามาเที่ยวร้าน Cin Guitars สาขาใหม่ล่าสุดนะครับ แน่นอนเป็นอื่นไปไม่ได้นะ นี่คือ Cin Guitars สาขา Mega Bangna นะครับ ซึ่ง Cin Guitars สาขา Mega Bangna นี่เปิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้ใกล้บริเวณบางนาเมกะบางนานะซึ่งเป็นห้างใหญ่มีที่จอดรถมากมายนะครับ สามารถมาเที่ยวที่ร้าน Cin Guitars สาขาเมกะบางนาได้ ที่นี่เรามีสินค้าครบลายเลยนะครับ มีอะคูสติกกีตาร์มีเปียโน มีแอมป์อะคูสนะครับ มีกีตาร์ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาเปิดคลิปแรกนะครับ นี่คือคลิปแรกที่อัดที่เมกะบางนา ผมจะเปิดคลิปด้วยกีตาร์ Hi-End นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกีตาร์พรีเมียม Hi-End ระดับ top end ของร้าน Cin Guitars ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ สินค้าที่เข้ามาหลายรุ่นเป็นกีตาร์ระดับสะสมหายากทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับว่ามีกีตาร์ Hi-End ตัวใหม่ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับอยู่ในตักผมตอนนี้นะครับ นี่คือกีตาร์ยี่ห้อ Bourgeois นะครับ ซึ่งกีตาร์ Bourgeois ตัวนี้เป็นกีตาร์เรียกว่าเป็นกีตาร์ second hand มือสองนะครับ ที่ต้องบอกว่า custom มาอย่างงามจริงๆนะครับ ด้วยไม้หน้านะครับที่เนียนสวยงามมากนะครับ เป็น Sitka spruce ตัวนี้มีจุดเด่นตรงที่ว่าเป็นแมมมอสนะฮะ แมมมอส ivory คือเป็นงาช้างแมมมอสจริงๆ แท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะผลิตมาสัก สิบ กว่าปีแล้วนะครับ เป็นกีตาร์ทรง Dreadnought Slope Shoulder นะครับ หรือ ดี เอส Custom ด้วยการ custom แบบที่ใส่งาช้างแมมมอสแท้นะครับเข้ามา แล้วก็บริเวณตัว bridge pin นะครับ เป็นวัสดุที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นวัสดุที่พิเศษนะครับ มีความเงางามสวยงามมาก แล้วก็ตัวไม้หลังตัวนี้ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆนะครับ ไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับ ลายคิวเมเปิลที่จัดจ้านแบบนี้ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่าครับนี่คือ ดี เอส Custom กีตาร์แบรนด์ Bourgeois เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะครับ ที่ Cin Guitars เราเป็นตัวแทนจำหน่าย และที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เป็นกีตาร์ custom ที่หนึ่งเดียวนะครับ เรียกว่าหนึ่งเดียวในโลกเลยที่ได้ไม้เซตคิวเมเปิลคุณภาพแบบนี้มาประกอบนะครับ ไม้หน้า Sitka spruce นะครับ แล้วก็ bridge อ่า bridge บอกไปแล้วนะครับ เป็น ivory fingerboard เป็นไม้ ebony นะครับ แล้วก็มี tuner นะครับ เป็น Gain Averoid นะครับทรงทรง oval นะครับทรงเล็กนะครับ เป็น สิบสอง fret slot head dreadnought นะครับ แล้วลองมาฟังเสียงผมปรับไมค์นิดนึงนะฮะ ลองมาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่ากีตาร์ตัวนี้โทนเสียงแบบไหนนะฮะ เป็นกีตาร์เสียงนวลนะครับ ด้วย character แบบเมเปิลที่ให้เสียงแบบค่อนข้าง dry นะครับ แล้วก็มีความ punchy อยู่ในตัว นี่คือกีตาร์ตัวแรกที่ผมหยิบมานะครับ เหตุที่หยิบกีตาร์ตัวนี้มาเพราะว่า bridge นะครับ เป็น Ivory Mammoth Ivory นี่คือกีตาร์มือสองสภาพดีมากๆนะครับ และเป็นรุ่นใหญ่สุดๆนะครับ ตัวนี้ถ้าผมคาดว่าถ้าสามารถสั่งใหม่ได้ที่บริษัท Bourgeois ตัวนี้น่าจะเกิน ห้าแสน บาทนะครับ นี่คือกีตาร์มือสองสภาพเหมือนมือหนึ่งนะครับ อยู่ในมือผม สามารถมาดูได้ที่สาขา Mega Bangna นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกีตาร์ตัวต่อไปที่ผมจะหยิบมาอวดมาโชว์นะครับ ว่า Cin Guitars สาขา Mega Bangna มีกีตาร์ทีเด็ดอะไรบ้าง เดี๋ยว ชมเลย มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นกีตาร์ทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ กล้าพูดว่านี่คือหนึ่งเดียวในโลกกีตาร์ Gibson Hummingbird นะครับ ซึ่งเป็น custom shop แบบ พรีเมียมพิเศษสุดๆนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ used นะครับ เป็นกีตาร์มือสองนะครับ ด้วยการประดับประดาแบบนี้ที่หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ ด้วยบนลาย fingerboard ที่มีรูปนกครบเซตแบบนี้นะครับ รวมไปจนถึงบนตัว head plate นะครับ เป็นรูปนก Hummingbird นะครับ พร้อมกับ tuner ที่เป็นสี ทองนะครับ แกะสลักนะครับ สวยงามมาก นอกจากนั้นแค่นั้นยังไม่พอนะครับ บน pickguard Gibson ตัวนี้นะฮะ ก็มีรูปนก Hummingbird แกะเป็นมุกอยู่บนนี้นะครับ นี่เป็นกีตาร์ระดับสะสมนะครับ เป็นกีตาร์ used ระดับสะสม ที่สำคัญนะครับ หน้าตาแบบด้านหน้าเนี่ย ด้วยไม้หน้า Sitka Spruce แบบเนี้ย ก็ยังพอจะหาได้นะครับ แต่โดยปกติเนี่ยจะไม่เจอไม้หลังที่เป็นไม้แบบ ระดับ Master Grade นะครับ One of a kind นี่คือไม้โคอะลายแบบนี้เลยนะฮะ กล้องเห็นชัดไหม <coughs> นี่คือไม้โคอะ super grade จริงๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็น ลวดลายที่แบบหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ นี่คือ One of a kind กีตาร์ Gibson Hummingbird ที่ Cin Guitars มีจำหน่ายนะครับ อยู่ที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ ผมแอบเห็นนกฮัมมิงเบิร์ดนะครับ เดินผ่านหน้าร้านไม่ใช่ แอบเห็นนกฮัมมิงเบิร์ดเกาะอยู่ตรง bridge สองตัวด้วยนะครับ นี่คือ bridge ที่ทำจากไม้ ebony นะฮะ เป็นกีตาร์ควรค่าแก่การสะสม ซึ่งตอนนี้วางขายอยู่ที่ Cin Guitars สาขา Mega Bangna ไปเร็วๆนะครับ เพราะว่ามีกีตาร์ Hi-End เยอะมากหลายตัว ผมอยากจะแนะนำแค่เพียงสั้นๆ อยากจะเชิญชวนให้ท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ได้แวะเข้ามาดูตัวจริง ดูกีตาร์ตัวเป็นๆ ได้ลองเสียงได้สัมผัสนะครับ มีพนักงานที่สามารถแนะนำให้ข้อมูลกับท่านได้ที่นี่ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับแหม่เกือบเข้ากล้องไม่ทัน นี่คือกีตาร์ custom shop อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อที่ทุกท่านคุ้นเคย นี่คือกีตาร์ Martin นะครับ Double O สิบสี่ Fret Custom Shop นะครับ นี่คือกีตาร์ที่ custom ออกมาด้วยสเปคแบบค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆนะครับ เอาเป็นว่าไม่พูดมากเลย หน้าตาเนี่ยดูเผินๆเหมือน โอ เอ็ม แต่จริงๆ body ตัวนี้เล็กกว่า โอ เอ็ม เล็กน้อยนะครับ เป็นเขาเรียกเป็นทรง สอง โอ แต่เป็น สิบสี่ fret นะครับ เป็น headstock แบบตัวปกติ solid head plate นะครับ พร้อมกับ tuner Butterbean ตัวนี้ทีเด็ดอยู่ที่ไม้หลังเป็นไม้ cocobolo ถ้าเป็นแฟนกีตาร์ Martin นี่ต้องว้าวแล้วนะฮะ นี่คือไม้ cocobolo ที่ลายจัดจ้านสวยงามมากนะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ use เช่นกันนะครับ เป็นกีตาร์ use แบบชนิดที่ว่าแทบจะไม่ได้ use เลยนะครับ เป็นกีตาร์มือสองที่สภาพเหมือนมือหนึ่งนะครับ ลองเล่นฟังให้ฟังเสียงคร่าวๆเสียงละเมียดมีประกายในแบบสไตล์ Martin นี่คือกีตาร์ตัวไม่ใหญ่มาก เป็นทรง Double O สิบสี่ Fret นะครับ Solid Head นะครับ ที่หาไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวในโลกนะครับ ที่เป็น custom แล้วก็มีไม้หลังแบบ cocobolo แบบนี้ ราคาเท่าไหร่ผมขออุบไว้ก่อน อยากให้มาชมมาสัมผัสตัวจริงได้ที่ Mega Bangna นะครับ Cin Guitars Mega Bangna ถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ Mega Bangna นี่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ Cin Guitars Mega Bangna อยู่ใกล้ๆกับอีเกียนะครับ ถ้ามาจอดรถแนะนำให้มาจอดเจออาคารอีเกียแล้วก็จอดใต้อาคารอีเกียนะครับ ขึ้นมาบริเวณที่เป็น แมคโดนัลล์นะครับ เอ็ม เค นะครับ เดินเลยมาอีกนิดนึงก็จะถึง Cin Guitars นะครับ อยู่ซ้ายมือถ้ามาจากฝั่งอีเกีย เดี๋ยวมาดูกีตาร์ตัวต่อไปกันครับ มันใช่จริงๆนะครับ เป็นกีตาร์ strumming ดีมาก นี่คือกีตาร์ Gibson เจ หนึ่งแปดห้า Custom Wide นะครับ ซึ่งเป็น Custom Wide ลายที่เขาเรียกว่า Flower Pot นะครับ เป็นลายที่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้มีความพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับ นอกจากปกตินะฮะเราทราบกันดีว่า Gibson เนี่ยทำกีตาร์ Custom Wide นะครับ แต่ว่า Wide โดยปกติที่ใช้เนี่ยลาย Wide เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบลายดอกไม้แบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีความพิเศษคือลายบริเวณ fingerboard จะเป็นลายแบบที่เขาเรียกว่าเป็นดอกไม้นะครับ fret หนึ่ง fret สาม fret ห้าอะไรพวกนี้จะเป็นลายดอกไม้นะครับ ซึ่ง Custom Wide ปกติจะแตกต่างจากตัวนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยมีไม้หลังที่เป็นลายคิ้วเมเปิลที่สวยงามเหลือเกิน นี่คือ One of a Kind อีกแล้วนะครับ นี่คือ Gibson เจ หนึ่งแปดห้า Guitar Used นะครับ เป็นกีตาร์มือสองสภาพใหม่มากๆ มีลายดอกบริเวณปลายของ bridge ด้วยนะครับ ก็ strum ให้ดูไปแล้วนะครับ จริงๆ ด้านหลังผมก็จะมีกีตาร์ Gibson เจ หนึ่งแปดห้า Custom Wide เดี๋ยวจะหยิบลงมาเลย เดี๋ยวหยิบลงมาให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันนะครับ เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Custom Wide เดี๋ยวมาเทียบกันดีกว่า อ่า ตัวนี้ Y ตัวนี้จะคนละ Y กัน เป็นชื่อรุ่นเดียวกันนะครับ Gibson เจ หนึ่งแปดห้า Custom Wide นะครับ แต่ตัวด้านขวาที่เป็นสี Natural เนี่ยนะฮะ สังเกตไหมครับว่าตัวลาย Y เนี่ยกับตัวด้านซ้ายเนี่ยคนละแบบกันนะครับ มีความสวยงามทั้งคู่นะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบหน้าตาตัวไหน เอาฝากถือนิดนึงนะฮะ และตัวนี้เนี่ยมีลูกบิดที่เป็นเขาเรียกเป็น Keystone นะครับ เป็นทรงเมื่อสักครู่ในตัวสี Sunburst นี่จะเป็นอ่าจะเป็น tuner ทองนะทำด้วยเหล็ก แต่ตัวนี้จะเป็นแบบคล้ายๆพวก Les Paul นะครับ Tulip Tuner นะฮะ แล้วก็บน fingerboard ที่เป็น Ebony และเช่นกันนะครับ ตัวนี้คือ One of a Kind เช่นกัน ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษ เพราะว่าลายไม้เช่นกัน ปกติเราจะเจอแต่ไม้เมเปิลพื้นๆนะครับ ที่ประกอบเป็นกีตาร์ Gibson แต่ สองตัวนี้เป็นระดับสะสมจะเป็นลายคิวเมเปิลนะครับ ซึ่งมีอยู่ที่ Cin Guitars เป็นกีตาร์ระดับสะสมจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้กันนะครับ เอาเพลงเดิมเลยนะ ตัวนี้กับตัวเมื่อสักครู่ Season Bird เสียงต่างกันนะครับ ตัวนี้จะมีความแห้งด้านกว่านะครับ strum แล้วตัวนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนกับ dry กว่านะครับ คนที่ขาร็อกมากกว่านิดนึง น่าจะชอบตัวนี้มากกว่า ตัวเมื่อสักครู่ก็เสียงดี ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ และที่สำคัญเป็นกีตาร์หน้าตาดีสวยทั้งคู่นะครับ นี่คือ Gibson เจ หนึ่งแปดห้า Custom Y นะครับ มีอยู่ที่สาขา Cin Guitars Mega Bangna ด้วย โห ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเมกะบางนามีของดีๆเพียบนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปว่าจะมีอะไรมาอวดกันนะครับ เรามาดูกีตาร์บูติกกันบ้างนะครับ นี่คือกีตาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่สาขาเมกะบางนา นี่คือกีตาร์ที่ไม่มียี่ห้อนะครับ อยู่บน Headstock แต่ตัวนี้เป็นกีตาร์ custom ยี่ห้อ Collings นะครับ นี่คือกีตาร์ custom จากบริษัท Collings นะครับ โดยบริเวณ Head Plate เนี่ยเป็นลาย Y แทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้สเปคต้องบอกว่าเทพพอสมควรนะครับ นี่คือไม้หน้า Engelmann Spruce นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่เหมาะกับการ Finger Style มากๆนะครับ แล้วก็สเปคไม้หลังเป็น Indian Rosewood นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกีตาร์บูติกกีตาร์เนี่ยถ้าสตาร์ทมาออกจากโรงงานนี้น่าจะประมาณ สองแสน up แล้วนะครับ นี่คือกีตาร์ used เช่นกันนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ แล้วก็เสียงดีมากในสไตล์แบบบูติกกีตาร์เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ กลมกล่อมละเมียดละไม นี่คือ Collings นะครับ เป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกาที่ต้องบอกว่าชื่อดังมากๆนะครับ แล้วก็นี่คือกีตาร์ที่ท่านจะได้ซื้อในราคามือสองนะครับ ซึ่งประหยัดไปเยอะมากนะครับ อยู่ที่ Cin Guitars สาขาเมกะบางนาเช่นกันนะครับ มี Collings สองตัวเดี๋ยวผมจะให้ดูต่อเนื่องไปเลย อีกตัวหนึ่งก็เป็น Collings หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหน เรามาดูกีตาร์ Collings ตัวนี้นะครับ หน้าตาใกล้เคียงกันเหมือนกัน แต่ตัวนี้มียี่ห้อ Collings อยู่บนหัวนะครับ นี่คือกีตาร์ Collings โอ เอ็ม ทู เอช จี นะครับ G ย่อมาจากตัวนี้สเปคไม้เป็น German Spruce นะครับ ไม้หลังเป็น Indian Rosewood ทรง โอ เอ็ม เหมือนกันทั้งคู่ สเปคภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นไม้หน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น headstock เป็นหัวแบบปกตินะครับ ลองมาฟังซุ้มเสียงกีตาร์ Collings ตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ used นะครับ เป็นกีตาร์มือสอง second hand ที่ราคาประหยัดลงไปพอสมควรนะฮะ นะครับ เนื้อเสียงสองตัวนี้มีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้จะให้เสียงที่กร้าวกว่า ตัวเมื่อสักครู่นี้จะให้เสียงที่มีความละเมียดละเอียดนะครับ ก็อยู่ที่ชอบนะครับ โทนเสียงใกล้เคียงกันมาก ถ้าเล่นคนละทีนะครับ จะไม่สามารถแยกได้เลย แต่ถ้าเล่นที่เดียวกันที่นี้จะสามารถเห็นความแตกต่างนะครับ นี่คือกีตาร์ Collings โอ เอ็ม ทู เอช จี นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกีตาร์เยอะจริงๆนะครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะพูดได้หมดทุกตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมครับ และนี่คือกีตาร์ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นกีตาร์ Gibson เจ สองร้อย นะครับ ซึ่งทำฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี Anniversary นะครับ ของยี่ห้อของรุ่นเขานะครับ คือครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีในการผลิตกีตาร์ เจ สองร้อย มานะครับ เรามีโลโก้ตัวที่ตอกตรงนี้เขียนว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นอายุของรุ่นนี้ที่สร้างมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ปีในปี สองพันสิบสอง นะครับ นั่นหมายความว่ากีตาร์ เจ สองร้อย เนี่ยเริ่มสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ จนถึง สองพันสิบสอง นี่ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีพอดี ก็เลยทำกีตาร์ Limited Edition ออกมา เจ สองร้อย ด้วยสเปค Sitka Spruce นะครับ ต้องบอกว่าไม้หลังตัวนี้เทพจริงๆนะครับ นี่คือไม้โคอะที่หน้าตาดูดีมาก มีลายเฟรมสวยมากๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นกีตาร์ เจ สองร้อย ปกติเนี่ยจะประกบคู่กับไม้เมเปิล แต่ตัวนี้มาประกบกับตัวไม้โคอะ ดูดีดูหรูนะครับ พร้อมกับ tuner ที่เป็นแบบทรง Imperial Tuner นะครับ เป็นขั้นบันไดเป็นสีทอง สวยมาก สวยงามมากนะฮะ พร้อมกับแกะสลักตัวพิมพ์ลงไปนะครับว่า หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับ สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ บริเวณมุกที่เป็น เอ็ม โอ พี ตรงนี้นะครับ สี่แท่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่จะมี สี่ แท่ง ถ้าเป็นรุ่นเล็กจะเหลือ สอง แท่งนะครับ สังเกตง่ายๆ เจ สองร้อย นะฮะจะเป็นแบบนี้ นี่คือกีตาร์ Gibson ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกีตาร์มือสองเช่นกันนะครับ มาฟังเสียงกัน เนื้อเสียง character เจ สองร้อย เนี่ยจะเป็นกีตาร์ที่ เหมาะกับการ strumming นะครับ เพราะว่าค่อนข้างสกู๊ปกลางพอสมควรนะครับ เสียงจะออกตุ่นๆแบบ vintage sound นะครับ strum ดี นักร้อง country ชอบเอาไปตีคอร์ดร้องเพลงนะครับ นี่คือกีตาร์ที่เหมาะมากๆนะครับ ในการที่จะหาไว้ strum นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไป จริงๆกีตาร์เยอะมากนะครับ พาไปดูตัวต่อไปแบบเร็วๆเลยนะครับ นะครับกีตาร์ตัวต่อไปเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับ นี่คือกีตาร์ Martin นะครับ ตัวนี้เป็นสี Sunburst แบบ หนึ่งเก้าสามห้า Sunburst นะครับ Martin เขาจะกำหนดค่าสีไว้นะครับ ถ้าเป็น Sunburst แบบนี้เขาจะเรียก หนึ่งเก้าสามห้า Sunburst นะครับ ซึ่งตัวนี้คือ ดี สิบแปด จี อี นะครับ Golden Era นะครับ เป็นกีตาร์ used มือสองนะครับ ไม้หน้าเป็น Adirondack นะครับ ประกบกับไม้ข้างไม้หลังเป็นมะฮอกกานีนะครับ เป็นกีตาร์ที่ Martin เนี่ยเคยผลิตช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็เลิกผลิตไปแล้ว Golden Era ก็หยิบสเปคในอดีตนะครับ ในยุคที่เป็นยุคทองของเขาในช่วง หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ มาผลิตกีตาร์นะครับ ย้อนยุค นี่คือกีตาร์ Martin ดี สิบแปด จี อี ใครหากีตาร์ Martin คุณภาพดีนะครับ ลองมาดูกีตาร์ตัวนี้นะฮะ ฟังเสียงกันครับ นี่คือ ดี สิบแปด จี อี นะครับ แบรนด์ยักษ์ใหญ่แบบ Martin CinGuitars มี ใครสนใจต้องรีบมาชมนะครับ กีตาร์ตัวนี้ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ และนี่คือกีตาร์ตัวพิเศษนะครับ นี่คือกีตาร์ยี่ห้อ Bourgeois ที่ทำออกมาครบรอบฉลอง สี่สิบ ปี Anniversary ของกีตาร์ Bourgeois ทำออกมาเพียงแค่ สิบห้า ตัวเท่านั้น นี่คือกีตาร์สุดพิเศษนะครับ ด้วยสเปค Minor Adirondack Edge Tone นะครับ และที่สำคัญก็คือประกบกับ ไม้หลังที่เป็น คิ้วมอฮอกกานีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นในปีนั้นนะครับ ทำออกมาเพียงแค่ สิบห้า ตัว และ Cin Guitars ก็สั่งเข้ามา หนึ่ง ตัว นี่คือกีตาร์ตัวนั้นนะครับ แล้วพร้อมกับ fingerboard ที่เป็นไม้ Snakewood สวยงามมากนะฮะ การประดับประดาอะไรทุกอย่างนี่คือแบบมีความพิเศษหมดเลยที่อยู่ในกีตาร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกีตาร์ทีเด็ดมากๆนะครับ มีอยู่ที่ Cin Guitars สาขา Mega Bangna นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้กันนะครับ กลมกล่อมละเมียดนะครับ แล้วก็มีความ complex มากนะครับ เนื้อเสียงมีหลายย่านโน้ตเนี่ยประสานสอดกันออกมาลงตัวนะครับ นี่คือกีตาร์ระดับพรีเมียม Hi-End นะครับ มาดูได้ที่ Cin Guitars Mega Bangna เดี๋ยวผมคิดว่าตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ จะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูกันตัวสุดท้ายที่จะหยิบยกมาให้ได้ชมกัน และมาถึงกีตาร์ตัวสุดท้ายในวันนี้กันนะครับ ที่จะมาแนะนำในกีตาร์จากสาขา Mega Bangna นะครับ นี่คือกีตาร์ Lowden นะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์ Lowden ตัวสุดท้ายที่อยู่ใน Cin Guitars นะครับ นี่คือรุ่นท็อปรุ่นใหญ่ละรุ่นใหญ่สุดนะครับ โอ ห้าสิบ นะครับ ด้วยสเปค Italian Alpine Spruce นะครับ แล้วก็ไม้หลังเป็นไม้วอลนัทนะครับ สวยมากเลยเป็นลาย frame วอลนัทจัดจ้านนะฮะพร้อมกับ bevel นะครับ หรือตัวที่พักแขนตัวนี้นะครับ นี่เป็นกีตาร์รุ่นท็อปสุดนะครับของ Lowden นะครับ insert ด้วยบริเวณ rosette เนี่ยที่เป็นไม้ต่างชนิดกับไม้ top นะครับ พร้อมกับ abalone รอบตัว เป็นกีตาร์ต้องบอกว่าจาก Northern Ireland George Lowden สร้างกีตาร์มา สี่สิบ กว่าปีแล้วเช่นกัน มีความพิเศษเยอะแยะมากมายในแบรนด์นี้นะครับ กีตาร์ยี่ห้อ Lowden ต้องบอกว่าเป็นกีตาร์เน้นคุณภาพเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน อลังการเล่นเพลินจริงๆนะครับ ในสไตล์แบบ Finger Style แบบ Open D แบบ เล่นสนุกมากนะครับ นี่คือกีตาร์เล่นคุณภาพดีนะครับ ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเต็มอิ่มพอสมควรนะครับ แนะนำไปน่าจะร่วม สิบ ตัวนะจำไม่ได้แล้ว เยอะแยะมากมาย นอกจากกีตาร์ Hi-End แล้ว ยังมีกีตาร์ระดับที่ซื้อหากันง่ายราคาประหยัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Alvarez Guild Saint Matthew หรือว่าจะเป็นแอมอะคูสนะครับ แอมที่ถ่ายทอดเสียงความเป็นอะคูสติก เสียงร้องเสียงอะไรธรรมชาติมาก รวมไปถึงเปียโน คีย์บอร์ดนะครับของ Kurzweil นะครับ และ accessory ต่างๆ มากมายนะครับ หาไม่ยากนี่คือ Cin Guitars Mega Bangna สาขาใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้บริการเร็วๆนี้นี่เองนะครับ อยู่ใกล้ใกล้ๆกับอีเกียนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ มาที่นี่พนักงานที่นี่มีคุณภาพมีความรู้สามารถแนะนำสินค้าทุกแบบทุกแนวได้นะครับ เราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงประมาณ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดตามเราทาง Facebook YouTube Fanpage ทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ